คือคำถามต่อไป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 
แล้วตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาตี 4นะคะ ซึ่งเวลานี้ก็จะเป็นเวลาที่ไฟในโรงเลี้ยงไก่ก็จะเปิดนะคะ และทันทีที่ไฟเปิดเนี่ยแม่ไก่ก็จะออกไข่ค่ะ ตอนนี้อีฟกับพี่ดาก็กำลังจะมารอลุ้นแม่ไก่เนี่ยออกไข่ฟองแรกของเช้าวันนี้กันค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่าวันนี้แม่ไก่เขาจะออกไข่ยังไงกันบ้างเหมือนลุ้นคลอดลูกยังไงก็ไม่รู้ต้องค่อยๆซุ่มดูนะคะ
ใช่
เพราะว่า
โอ้
ไก่ตกใจเนี่ยจะไม่ยอมออกไข่ค่ะ นี่ แล้วไข่ใบแรกของวันนี้ก็ออกมาแล้วนะคะ หลังจากที่ลุ้นกันเป็นเวลาพักใหญ่เลยนะคะ
ใช่
มีพี่เขาเล่าให้ฟังว่าแม่ไก่จะไข่เรื่อยๆอย่างนี้นะคะจนกระทั่งถึงสายของวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อแม่ไก่ออกไข่แล้วไข่ไก่ก็จะไหลออกมาที่รางนะคะ และรางนี้ก็จะเคลื่อนไปข้างหน้าช้าๆ ไหลไปตามสายพานเรื่อยๆ ไปสู่สายพานขนาดใหญ่ด้านหน้า
พี่ทำหน้าที่อะไรอะคะ
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ก็ดูอย่างนี้ครับ ถ้าไข่มันทับกันก็แตกเลยครับผม
ไม่ให้มันทับกัน
ครับผม
อุ้ยไข่แตก ดีดีดีหล่นแล้วข้างหน้าเลย ต้องคอยระวังเนาะอยู่แถวนี้เฮ้ยเฮ้ย ไข่แตกอีกแล้ว นี่วันหนึ่งลำเลียงไข่ครั้งหนึ่งเนี่ยมีไข่แตกสักกี่ฟองอะคะ
อ๋ออย่างมากก็ไม่เกิน60-70 ปอนด์ครับ
และไข่ไก่ทุกใบของแม่ไก่ทุกตัวก็จะเดินทางไปตามสายพานนี้เพื่อไปสู่จุดหมายปลายทางเดียวกัน นั่นก็คือที่อาคารพักไข่ค่ะ และที่อาคารพักไข่นั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่นำไข่ไก่ทั้งหมดบรรจุลงแผงไข่ โดยก่อนที่จะบรรจุนั้นก็จะต้องไปคัดแยกไข่ที่ผิดปกติออกไปก่อนนะคะ
ทำไมต้องหยิบออกอะพี่
มันไข่เปื้อนค่ะ แล้วก็ไข่บุบต้องหยิบออกค่ะ เพราะว่าส่งไปใช่ไหมคะ มันจะไม่ได้คุณภาพของไข่อะค่ะ
พี่อนันต์ทำไมไข่สองใบนี้มันต่างกันโดยสิ้นเชิงนี่จากไก่ตัวเท่ากันหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
โอ้
ตัวเท่ากัน
ตัวเท่ากัน
นี่ดูยังกับไข่นกกระทานะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าไข่หินในใบนี้เขาจะไม่มีไข่แดงจะมีไข่ขาวอย่างเดียวเกิดการผิดปกติของกระบวนการสร้างไข่ของเขา จะเกิดขึ้นส่วนใหญ่กับไก่สาวที่เขายังไม่พร้อมในระบบ
อ๋อ แล้วใบนี้ล่ะคะ
ใบนี้จะมีไข่แดงอยู่สองฟอง
ไข่แฝด
ไข่แฝดอยู่ในใบเดียว
ขนาดไข่ที่เล็กใหญ่ต่างกันไม่ได้เกิดจากความผิดปกติเท่านั้นนะคะ เพราะว่าขนาดของไข่นั้นขึ้นอยู่กับอายุของแม่ไก่ด้วย แม่ไก่สาววัยรุ่นไข่จะใบเล็กค่ะ ยิ่งอายุมากขึ้นไข่จะใบใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น จนใหญ่ได้ขนาดอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ตัวที่ออกใบนี้ไม่แย่เหรอคะ
ตัวนี้ก็ที่ว่าการสูญเสียส่วนหนึ่งที่เกิดปัญหาว่ามดลูกทะลัก ก็อาจจะเกิดจากส่วนพวกนี้ครับ
โอ้
มันใหญ่เกินไปที่เขาจะรองรับได้
โหก็หมายความว่าแม่ไก่สามารถตายได้ด้วยการออกไข่ใบนี้
ใช่
โอ้โห ไข่ที่เห็นจากตรงนี้เนี่ยแค่มา พักไว้เฉยๆ
มาพักไว้ใช่ก็จะมีพนักงานเขาบรรจุเป็นตั้ง เพื่อที่จะขนไปที่โรงงานคัดไข่
เราไม่มีส่วนหนึ่งที่เราจะเก็บไว้ฟักเป็นลูกเจี๊ยบเหรอคะ
ไก่ที่เรามีอยู่จะเป็นพันธุ์ไข่แต่ว่าโดยธรรมชาติของเราของแม่ไก่ก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะให้ฟักเป็นตัวก็มีการปฏิสนธิหรือ กับตัวผู้แต่ของเรานี้ไม่มีไก่ตัวผู้ไข่ที่มีออกมาก็คือไม่สามารถเก็บไปฟักได้
ค่ะ
อ๋อ งั้นแสดงว่าแม่ไก่ที่เห็นเหล่านี้ที่ไข่ออกมาเนี่ย ฟักยังไงเก็บไว้ยังไงก็ไม่เป็นลูกเจี๊ยบเหรอคะ
ถูกต้องครับ
ใครที่คิดว่าจะเก็บไข่ไก่ไว้แล้วก็จะหวังว่าจะมีลูกเจี๊ยบเกิดขึ้นในไข่ก็เลิกหวังซะนะคะเพราะว่าไข่ไก่เหล่านี้ไม่มีวันเกิดมาเป็นลูกไก่แน่นอนเลยนะคะถ้าเก็บไว้นานๆจะได้อะไรแทนคะพี่
ก็ไข่เน่าไข่เน่า
และมาถึงตอนนี้นะคะคุณผู้ชมก็คงจะได้รับคำตอบแล้วนะคะว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันถ้าเป็นไก่ทั่วไปไข่อาจจะเกิดก่อนแต่ถ้าเป็นไก่ไข่แล้วไก่เกิดก่อนไข่ค่ะ
ชีวิตแม่ไก่หนึ่งตัวเนี่ยจะให้ไข่ประมาณกี่ฟองคะ
อันนี้เราถ้าเราคิดที่ประมาณ75สัปดาห์นะครับ
ค่ะ
ก็320หรือ330ฟอง
โอ้โห
สูงสุด
โอ้ยก็เยอะเหมือนกันนะคะ
แต่ของเราเคยทำได้อยู่ประมาณ325ฟอง
325 ฟองต่อหนึ่งชีวิตแม่ไก่
ครับ ต่อหนึ่งตัว
การออกไข่ของไก่เนี่ยถ้าจะเปรียบไปกับสัตว์โลกตัวอื่นๆเนี่ยจะเหมือนกับอะไรคะ
ถ้าจะเปรียบเทียบกับสัตว์ก็คือเพศเมียใช่ไหมก็จะมีการตกไข่เป็นธรรมชาติเพียงแต่ว่าไก่ไข่เนี่ยก็จะออกตกไข่มาเป็นฟองไข่
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นพวกสัตว์เลี้ยงลูกนมก็คือปฏิสนธิตกไข่ออกมาเป็นตัว
ค่ะ
โดยธรรมชาตินั้นสัตว์โลกเพศเมียทุกตัวเมื่อถึงวัยเจริญพันธุ์ก็จะต้องมีการตกไข่นะคะ ผู้หญิงเรานั้นเมื่อเข้าสู่วัยสาวก็จะต้องมีการตกไข่ และรอบในการตกไข่ก็จะอยู่ในราวๆ1 เดือน นั่นก็คือการมีประจำเดือนค่ะ ส่วนไก่นั้นการตกไข่ของเขาก็จะอยู่ในราวๆ1 วัน นั่นก็คือการออกไข่ค่ะ
แล้วเขาจะสามารถผลิตไข่ให้เราถึงอายุเท่าไหร่คะ
เราก็จะเลี้ยงไปอีกถึงประมาณอายุที่ 75 ถึง 80 สัปดาห์ เราก็จะปลดเขาปลดออก
ปลดออก ก็คือไม่เลี้ยงจนตายไป
ใช่ครับไม่ได้
ทำไมล่ะคะ
เขายังไข่อยู่แต่เพียงแต่ว่าเราอาจต้องปลดเขาเพราะว่าเราคำนวณปลดอาหารหรืออะไรเราไม่คุ้มทุนแล้ว
ทำไมล่ะคะ
ทำไม
อายุเยอะแล้วไข่น้อยหรือไม่คุ้มเหรอคะ
ใช่ครับ อายุเขาเยอะไข่เขาจะลดลงเรื่อยๆ
ไก่ที่ปลดระวางเนี่ย มันจะเดินทางไปอยู่ที่ไหนต่อคะ
ก็จะมีทางพ่อค้าที่เขาซื้อเพื่อไปชำแหละขายตามตลาด เอาไปทำเป็นพวกเนื้อไก่เนื้อ
ไข่เนื้อหมายถึงเอาไปกิน
เอาไปกิน
แม่ไก่ที่เราเห็นทั้งหมดตรงนี้คือแม่ไก่ที่ถูกปลดระวางนะคะ มีอายุประมาณ 80 กว่าสัปดาห์แล้วค่ะ
นี่คือสภาพเปียก
ไก่อายุ 82 สัปดาห์นะคะ โอ้ขนร่วงจะหมดอยู่แล้ว แล้วก็
หงอนก็ซีด
เหมือน ใช่
ตาก็ไม่ใสแล้วนะคะ ดูสิโถ
เหมือน กลัว
หน้าอกก็ขนร่วงหมดแล้วโถ
ว้า
ลูกโตเลย
ยานแล้ว ถ้าเปรียบกับคนเนี่ย จะเป็นคนอายุประมาณเท่าไหร่ได้คะ
50 กว่า
50 กว่า
โอ้โห
อุ้ยถ้าเป็นคน50 กว่าเนี่ยยังสวยอยู่ แต่เป็นไก่นี่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะหมดสภาพแล้วนะคะ แสดงว่าเขาทำงานหนักมาตลอดชีวิตเลยนะเนี่ย
ครับผม
โอ้โหแล้วนี่ทำไมถึงต้องแยกออกมาอยู่โรงพักอย่างนี้ด้วยอะคะ
ก็คือจะมีออเดอร์เข้ามา ก็คืออย่างว่าต้องการ
ค่ะ
1,000 ตัว เราก็จะจับมา
อ๋อ
พักไว้นี่ก่อน
อ๋อ
1,000 ตัว
แสดงว่ามีคนมาซื้อไก่ชุดนี้
ครับผม ครับผม
ทุกครั้งที่ในฟาร์มนั้นมีแม่ไก่ปลดระวางนะคะ ก็จะมีพ่อค้าเดินทางมารับซื้อกันถึงที่เลยแหละค่ะ ซื้อทีก็เป็นพันๆตัวเลยนะคะ
เอาไปทำอะไรต่อคะ
เอาไปเชือดแล้วส่งออกลาวครับผม
โหแม่ไก่เราโกอินเตอร์
ครับผม
นอกจากที่ลาวนี่มีส่งที่อื่นอีกไหมคะ
ก็ส่งเฉพาะลูกค้าที่ในอุดรนะครับ
อ๋อในจังหวัดอุดรของพี่
ครับ
พี่ที่มาซื้อครั้งนี้ก็เล่าให้เราฟังนะคะว่า เนื้อของแม่ไก่ไข่นั้นก็จะเหนียวนะคะ ซึ่งคนจะนิยมนำไปทำไก่ต้ม ต้มยำ ต้มน้ำปลานะคะ เพราะว่าถ้าเป็นไก่เนื้อเนื้อก็จะยุ่ยแล้วก็เปื่อยกินไม่อร่อยค่ะ
ถ้าดูด้วยตาเนี่ยเราดูรู้ไหมว่าไก่เนี่ยเป็นแม่เคยเป็นแม่ไก่ที่ออกไข่มาก่อนแล้วถูกปลดไปกินเนี่ยกับไก่ที่เลี้ยงมาเป็นไก่เนื้อพี่ดูออกไหม
ดูออกครับ
มันจะต่างกันยังไงอะพี่
ต่างกันที่ไก่ไข่มันจะมีหงอนครับ
แล้วถ้าไก่เนื้อ
ถ้าไก่เนื้อเนี่ยมันจะไม่มี
หงอน
ครับ ถ้ามีมันก็นิดหน่อยนะมันไม่เยอะแบบนี้
และนี่ก็คือปลายทางชีวิตของแม่ไก่ไข่ค่ะ แต่ว่านี่ยังไม่ใช่ปลายทางของไข่ไก่นะคะ เพราะฉะนั้นเราย้อนกลับไปดูเส้นทางของไข่ไก่กันต่อดีกว่าค่ะ
ดังใจแต่มันไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียวนั้นคำหนึ่งคำอาจพาไปไกลแต่เมื่อได้เจอความหมาย
พี่จะไข่ไปที่ไหนครับ
ที่โรงคัดครับ
โรงคัดที่ไหนครับ
ที่บ้านฝางครับ
บ้านฝางครับ
ครับ
คำตอบมันคือคำถามต่อไป
โลโลโล โลตามโล
แล้วฉันก็
ไก่ไก่กับพี่น้องหน่วยใหญ่ใหญ่กว่าข้าวน้อยนี่แหละ
ฉันจะได้เจอคำตอบดังใจ